โอเคครับผมสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับ JP Moment นะฮะ โอ้เปิดคลิปมาก็รถเยอะเลยเว้ย โอ้ยวันอะไรวันนี้ โอเคครับผมไม่ได้ลงคลิปนานนะวันนี้ขอลงคลิปหน่อยแล้วกันนะครับทุกคนเนาะ เนื่องจากอะไรหลายๆอย่างไม่มีเวลาลงคลิปแบบขี้เกียจ เพราะว่า ถ้าจะถ่ายคลิปรถก็พัง ก็เลยไม่มีแบบ อารมณ์นะไม่มีอารมณ์ที่จะทำคลิปเลยไม่รู้จะทำอะไรทุกคนเบื่อ ก็วันนี้ก็ขอ ทำสคริปต์แล้วกันนะ สำหรับคนที่ใช้ Z300 ด้วยแล้วกันนะครับคลิปนี้ เพราะว่าล่าสุดนะฮะรถคันนี้ได้พังนะครับผม พังมาหลายเดือนแล้วแหละ ขับแบบเสียศูนย์มากนะครับปรากฏว่า ไล่ไปไล่มานะครับ โครงขาดครับทุกคน โครงรถเนี่ยอยู่ใต้ถังน้ำมันน่ะที่เป็นโค้งๆอ่ะถ้าใครขับ Z300 แล้วคอยรู้รื้อข้างๆดูครับจะรู้ เพราะว่าผมขับรถแบบสายๆเนี่ย แบบ เวลาเข้าโค้งอะไรเงี้ยมันก็โยกอ่ะรถมันโยกโยกโยกอ่ะเหมือนแบบ จะล้มอย่างเดียวอ่ะเวลาเข้าโค้งมันก็ดึงนะฮะ สุดท้ายแล้วผมไปไล่เจอโครงขาดสองฝั่งเลย เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูแล้วนะ เดี๋ยวขึ้นรูปตอนที่มันขาดแล้วก็ตอนที่เชื่อมเสร็จให้ดู แบบ น่ากลัวมากครับแล้วก็อย่างหนึ่งนะฮะ อาการเนี่ยเห็นแบบผมไปถามในกลุ่ม Z300 Thailand นะครับ ทุกคนบอกว่าอาการเนี่ยแบบเจอกันเยอะมากเลย ไม่รู้เป็นที่อะไรนะ เป็นที่วัสดุของรถหรือเปล่าหรือว่า รถมันหนักเกินไปหรือเปล่านะครับแล้วก็โครงมันเล็กเนอะ แล้วทำให้มันแบบแตกหักแล้วก็อยู่ที่ การขับขี่เนี่ยผมเป็นคนที่ค่อนข้างจะขับโหดนิดนึงนะ <coughs> ไอ้ยะ แรงแรง เป็นคนที่ขับโหดนิดนึงหลุมเหลิมอะไรลูดไปหมดนะฮะ นี่ดูการเข้าโค้งเนี่ยทำมาแล้ว เมื่อก่อนเข้าโค้งนี้ไม่ได้นะ เมื่อก่อนเข้าโค้งนี้มันจะตึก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  แต่ว่าทำให้แบบ เราไม่มั่นใจครับผมเรา ไอ้ผมขับรถอย่างเงี้ยมาจะปีนึงอ่ะที่ไม่ทำคลิปอะแบบไม่มีอารมณ์ทำอ่ะรถก็พังอะไรเงี้ย แต่สุดท้ายแล้วก็มีอาการให้เห็นนะครับผมโครงขาดนะครับทุกคนใครขับZ300รีบไปดูนะถ้าใครมีอาการแบบเข้าโค้งแล้วสายอะไรเงี้ย แต่ว่าล่าสุดที่ผมเจอเนี่ยเพราะว่ามันได้ยินเสียงนะครับทุกคนมันได้ยินเสียงแบบเสียดสีกันอ่ะเย็ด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 อะไรเงี้ย ผมก็นึกว่าเป็นที่ลูกปืนคอนะ ผมก็ได้สั่งลูกปืนคอมา ทำเองนะ แต่ว่าถ้าให้ร้านทำนะมันมีแบบ พันไปปลายเลยแหละ ผมเลยซื้อมาทำเองพันเดียวซื้อมาจาก Shopee Lazada นะครับลูกปืนคอแบบเป็นแบบรุ่นเก่าแหละ ก็หมดไปอีกพันนึง หมดค่าลูกมือไปอีก <laughs> แล้วก็เชื่อมโครงไปอีกเกือบ 2,000 นะครับ มีแต่ซ่อมรถซ่อมรถเลยไม่มีอารมณ์มาถ่ายคลิปเลยครับทุกคน เซ็งเซ็งเซ็ง มีแต่ซ่อมรถซ่อมรถนะ ไม่รู้จะถ่ายอะไรฮะรถเรามันก็รุ่นเก่าแล้วไม่มีใครอยากดูนะ เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็เป็นแบบ ปัญหาของ Z300 ที่เจอมาแล้วกันนะฮะ ผมเจอมา แบบนี้นะครับ แล้วก็หลายๆคนในกลุ่มก็เจอมาคล้ายๆผมนะครับ ก็มา <coughs> บอกเล่าเผื่อ มีใครมีอาการเป็นเหมือนกันนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะล้อไอ้ หน้าสายเนี่ยยังแก้ไม่หายนะครับตอนนี้ เดี๋ยวเราต้องค่อยๆแก้ไปนะครับ โอ้ยถึงเร็วจังเลย <laughs> ไม่ได้ไกลเลย คลิปนี้ก็ จะมาเล่าการเสียตังค์ในการซ่อมให้ฟังแล้วกันทุกคน ไหนจะ เชื่อมโครงนะไหนจะเปลี่ยนลูกปืนหมดเป็น2-3 พันแล้ว แล้วก็มาเปลี่ยนโซ่อีกทุกคนโอ้อะไรเยอะแยะบ่นอีกแล้ว <laughs> แล้วก็ผมได้ไอ้นี่มานี่ สายเบรกเส้นนี้มาเปลี่ยนใหม่ด้วยที่เป็นสายถักนะครับเดี๋ยวรอชมได้เลย อาจจะแบบ ใส่สายถักชุดหน้าให้หมดก่อนแล้วกันเดี๋ยวผมถ่ายรีวิวให้ดูนะราคาประหยัด สายถักโมลินนะฮะ โอเคทุกคนก็คลิปนี้ประมาณนี้บอกเล่ากันนะอาการของ Z300 ถามว่ารถเป็นรถที่ดีแหละแต่ว่ามันก็มีเสื่อมสภาพไปบ้างรถมันหลายปีแล้วนะครับทุกคน รถคันนี้ก็ กี่ปีอะ7 ปีแล้วครับรถคันนี้ เนี่ยครับ <coughs> รถ7 ปี เพิ่งล้างโอเคครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ JP Moment นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบุย แต่แน่นะว่าจะติดลิขสิทธิ์ป่ะเนี่ยเสียงวอเนี่ย <laughs> บุยบุย